ถ้ามันยอมผมแดงอะเถอะ
โอ้โหกระโดดสูง
เฮ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้อเฮ้อโอ้
ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปโอ้ยออกไปทันถอยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้
โอ้ย
เล่นเฮียไหนเลยอะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย เอ๊ะเป็นยังไงคุณไหน
เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนเฮ้ย
ฮะ
อุ้ย
โอ้โห มาได้พูดพร่ำทำเพลงเลยโอ้ย้เฮียไหนเรา
โอ ยโอ้ยเต็มหน้าโอ้ย
แกเลวมาก ฮะมือเปล่าคิดจะสู้กับดาบงั้นเหรอเอามาเลยจะเฉือนให้เป็นชิ้นเลยดีไหมโอ้โหมาเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้โห
เอาดูดิโอ้โห
โอ้ย
ฮะคุณคิตาฮาร่าโอ้ยแย่แล้ว
โอ้โห
เสร็จไปสอง
เราจริงๆเลยแค่พริบตาเดียวตอนนั้นก็เสร็จไปสองเหลือเชื่อ
เจ้าพวกนั้นน่ะกว่าครึ่งมีอาวุธครบมือพร้อมลุยได้ทุกเมื่อเลยปัญหาอยู่ที่ว่าจากตรงนี้ล่ะ ครึ่งหนึ่งนั้นเป็นพวกที่ไม่กล้านี่นะแต่ว่าอีกพวกครึ่งนั้นไม่ใช่นี่
เฮ้ยนี่จะยืนดูอย่างนี้เหรอพวกเรามีเป็นร้อยเจ้านะร้อยคนเจ้านะแพ้ชนะจากตรงนี้ไปต้องหักเล่า ฮะหัวเราะอีกอะไรดูตลกเหรอฉันไม่ใช่โน้ตนะเว้ย
อืมสี่คน
ฮะพูดอะไรนะ
สำหรับฉันแล้วถือว่าสี่คน
สี่คน สี่คน หมายความว่ายังไงเหรอครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยไม่ทันตั้งตัวเต็มหน้า
นั่นไงคำตอบอุ้ย ไม่น่าถามเลยเอ้ยลุยลุมลุมมาเลย
เฮ้ยระวังระวังมันลุยเข้ามาแล้วระวัง
โอ้ดูสิเจ้าหมอนั่นกำลังต่อสู้อยู่จริงๆนะครับ
เอออย่าให้รอดไปได้นะอัดมันเลยย้ำ
อัดไปเลยพวกเราอัด
เราอัดมาเลย
มันย้ำใหญ่
ให้แบนเลยอัดให้แบนเลย
อัดให้ตายเอาให้อยู่
อัดให้แบน
อัดให้แบน
อย่าให้
เฮ้ย
เลย
เหลือ
ไอ้พวกโง่เอ้ย
เฮ้ย
โอ้พพวกเราโดนอัดเละเลยนะไม่ใช่มันนะ
โอ้ โด หน่อยลูกหมาฝากไว้ก่อน
ก็หมายความว่าให้ลุยเข้ามาพร้อมๆกันครั้งละสี่คนเลยงั้นแหละ
แต่ว่าคุณคิโดคู่ต่อสู้มีเป็นร้อยเลยนะครับไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ
อ๋อ
คุณคุณคิโดครับ
มันมาแล้วลุมเลย
เอ้ยเอารุ
โอ้ย
อัดมันเลยอ้าวเฮียเฮ้ย
มสิรุมมันรุมเราหรือเรารุมมันเนี่ยฮะ
อ่ะ นั่นเสร็จ
น่าเซ
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
โห
โอ้ยนี่มา
เอา
สะบักสะบอม
เดี๋ยวโชะ
อย่าเข้าทีละ
มันไม่
เฮ้ย
คนอย่าเข้าทีละคน
ถูกอะ
โอ้ยเชะโอ้ยเอาโดนอีกโอ
รุมมันเลย อัดมันเลยเอาเลย้อัดมัน
ยทำไมตีมันไม่โดน
โอ้
เย้ย
ลุย
ย
ยาโอ้ย
อย่าอุ้ย
เฮ้ย โอ้ย
เข้าไปอัดมันสิอย่าให้มันอัด
โอ้ย เข้าไปไม่ถึงมันเสร็จแล้วเขาเสร็จฉันละเสร็จ
เสร็จแล้ว
อ่า
เสร็จตายฮะตายเฮ้ยยอดเฮ้ยยำเฮ้ย
อย่างนี้ไม่เหลืออ่ายำ
เออเออนี่
เติมมาเลยเติมมาเลยเติมมาเลย
ตาย
เออ
ตาย
เติมมัน
ฮ่า
เสร็จแน่
ฮ่าฮ่าเละ
แน่งานนี้ไม่รอด
เออเออเน่เน่
ฮะตืบอย่างเดียวตืบอย่างเดียวนี่ฮ่า ลุมมาเลยพวกเรา
จะเหลือไหมเนี่ยจะเหลือไหม
เอาเลยฮะ
เอาเฮ้ย
อย่าให้เละ
เอาเอาเฮ้ย
อ้าว
อย่าให้เหลือ
อะไรน่ะ
ไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
อ้าวมันหนีไปไหนแล้วตาม
อ้าว ทางตันทางตันลุย
เสร็จแล้วฮ่า
เสร็จเสร็จตรงนี้แหละ
ฮะไม่เหลืออย่างนี้ไม่เหลือโอ้โห
โอ้ย
อ้าว
ไม่เหลือโอ้ย นี่อืม
โอ้โหมันยังสู้ไหวอีกเนี่ย
ถึงว่าสิเออต่อยไม่ถูกด้วย
เฮ้ย โอ้โหคุณคิโดครับจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอครับคุณคิโด
ไม่อยากให้มีคนล้มเจ็บไปมากกว่านี้แล้วล่ะ
คุณคิโดเอ้ยนี่มาเฮ้ยจ้า
ยำ
โอ้ย
เฮ้ยนี่
ใหญ่ใส่สารพัด
ใครยำใครกันล่ะ
เฮ้ย
โดนแล้วมันโดนแล้วเต็มเต็มเนี่ย
นี่โดนแล้วชั้นละเต็มเต็ม
ไม่เหลือ
เฮ้ย
เติบอย่างเดียวนี่
แค่เก่งนักใช่ไหม
เอาละพอแล้วการแสดงจบแค่นี้
หมาฮะเละฮะ เออ
เก่งมากนะใช่ไหมโธ่เอ้ยไม่น่าห้ามเลย
อืมฮ่า
พวกแกทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นน่ะฮะ